สวัสดีค่ะ วันนี้ปริ้นอยู่ที่ VST ECS ประเทศไทย ผู้นำด้านการจัดจำหน่ายสินค้าและโซลูชันด้านไอทีของไทย โดยในวันนี้ปริ้นมีข้อมูลผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมาก ๆ มานำเสนอแก่ท่านผู้ชมค่ะ นั่นก็คือ Galaxy XCover ไฟว์ จาก Samsung ผู้นำด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีระดับโลก Samsung ขอนำเสนอกลุ่มผลิตภัณฑ์ Rugged Device รุ่นล่าสุดอย่าง Samsung Galaxy XCover ไฟว์ ที่พร้อมสำหรับการทำงานในทุกสภาพแวดล้อม ตอบโจทย์การทำงานแบบไฮบริดได้เป็นอย่างดี อุ๊ย ไม่แตกจากมาตรฐาน ไอ พี หกแปด และ ยู เอส Military Standard แปดหนึ่งศูนย์ เอช ที่มาพร้อมกับจอแสดงผล เอช ดี Plus ขนาดใหญ่ ห้าจุดสาม นิ้ว ที่คมชัดในทุกรายละเอียด รวมถึงยังไวต่อการสัมผัสทำงานได้ถึงแม้มือเปียก และมี Glove Mode ที่ใส่ถุงมือก็ใช้งานได้ นอกจากนี้ Samsung Galaxy XCover ไฟว์ ยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ สามพัน มิลลิแอมป์ที่ถอดเปลี่ยนได้ ทำให้ทำงานได้อย่างต่อเนื่อง รวมถึงความปลอดภัยในระดับฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์จาก Samsung Knox Suite เพื่อการปกป้องข้อมูลสำคัญจากมัลแวร์และการคุกคามที่เป็นอันตราย รวมไปถึงการอัปเดต Security ที่ยาวนานถึง ห้า ปี นอกจากนี้การทำงานจะเปลี่ยนไปด้วย Samsung Galaxy XCover ไฟว์ สามารถเป็นอุปกรณ์ All in One ที่ใช้งานได้ตั้งแต่เป็นสมาร์ทโฟนไปจนถึงการปรับให้กลายเป็นอุปกรณ์ Barcode Scanner เพื่อการทำงานได้ครบจบบนเครื่องเดียวค่ะ ทุกองค์กรมีการจัดหาอุปกรณ์เพื่อนำมาใช้ในการทำงาน ซึ่งบางครั้งทำให้การทำงานของพนักงานอาจจะต้องพกพาชุดอุปกรณ์ต่างๆ หลายชิ้น ทั้งอุปกรณ์ handheld เพื่อสแกนบาร์โค้ดและอุปกรณ์สมาร์ทโฟนเพื่อการสื่อสารต่างๆ เป็นต้น เพื่อให้องค์กรสามารถใช้งานอุปกรณ์สมาร์ทโฟนได้คุ้มค่าต่อการลงทุน และให้พนักงานสามารถทำงานได้ครบทุกด้านอย่างคล่องตัว Samsung จึงได้มี Knox Capture Solution ที่สามารถปรับ Galaxy XCover ไฟว์ ให้อ่านบาร์โค้ดสำหรับใช้ในธุรกิจเพิ่มได้ ใกล้เคียงกับอุปกรณ์เฉพาะทาง รองรับรูปแบบของบาร์โค้ดและ คิว อาร์ Code ได้มากถึง สิบหก รูปแบบ ซึ่ง Knox Capture ออกแบบมาให้ง่ายต่อการใช้งาน และง่ายต่อการปรับให้เข้ากับแอปพลิเคชันธุรกิจขององค์กรอีกด้วย เพียงสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวก็ทำงานได้รอบด้านมากขึ้น ทำให้องค์กรสามารถใช้งานอุปกรณ์ได้เต็มประสิทธิภาพ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการจัดหาอุปกรณ์เพิ่มเติม และยังเพิ่มความสะดวกความคล่องตัวในการทำงานให้กับพนักงานมากขึ้นอีกด้วยค่ะ สามารถใช้ปุ่ม XCover Key ที่อยู่บน Galaxy XCover ไฟว์ เรียกการทำงาน Knox Capture ได้ เพื่อความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น จากตัวอย่างการใช้งาน Knox Capture ที่ทำงานร่วมกับแอปพลิเคชัน Good Logistics จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเรื่องความเร็วในการสแกน ไม่ว่าจะสแกนบาร์โค้ดเดียว หรือสแกนหลาย ๆ บาร์โค้ดพร้อมกันก็สามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ Knox Capture ต้องใช้ร่วมกับแอปพลิเคชันธุรกิจขององค์กร โดยทำหน้าที่เสริมประสิทธิภาพการอ่านข้อมูลบาร์โค้ดให้กับแอปพลิเคชันองค์กรเพื่อเข้าระบบ อี อาร์ พี หรือตามที่องค์กรกำหนดได้เทียบเท่าอุปกรณ์เฉพาะทาง การตั้งค่าหลายเครื่องก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปค่ะ เพราะ Knox Capture สามารถตั้งค่าและ enroll ไปยังหลาย ๆ เครื่องได้พร้อมกันผ่าน Knox Suite หรือ อี เอ็ม เอ็ม ช่วยให้ทั้งประหยัดและลดเวลาการทำงาน และไม่จำเป็นต้องเดินทางไปที่ไซต์งานเพื่อทำการติดตั้งเลยค่ะ จะเห็นได้ว่าทั้งสะดวกและคล่องตัวจริง ๆ ค่ะ VST ECS ประเทศไทย ผู้นำเข้าสินค้า Solution ไอ ที จัดจำหน่ายสินค้าผ่านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หากต้องการสอบถามข้อมูล Samsung Galaxy Enterprise Edition สามารถติดต่อได้ที่อีเมล samsung b two b at v s t e s dot co dot th หรือโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สอง เก้า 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 ทางทีมงาน VST ECS ประเทศไทยพร้อมยินดีให้บริการค่ะ